สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับบ่ายๆแบบนี้ครับมีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางตะวันออกของกทมนะครับแต่ว่าทางตะวันตกนี่อาจจะมีไม่มากเท่าไหร่ยังไงก็ดูแลสุขภาพอนามัยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตรวจสอบปริมาณการจราจรก่อนนะครับเมื่อสักครู่ก็มีข่าวว่ามีเส้นทางหลายเส้นทางที่มีปัญหาการจราจรติดขัด เนื่องจากน้ำระบายไม่ทันนะครับเอาละครับวันนี้มี2ช่วงเวลาเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเล่าข่าวว่ากันในเรื่องของคำเตือนจากแพทย์เกี่ยวกับครีมกระปุกฝาแดงระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับอันตรายเพราะอะไรเดี๋ยวคุยกับแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์นะครับในช่วงเล่าข่าวครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับวันนี้เรื่องของสพฐ.ก็เตรียมแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานะครับมั่นใจว่าภายใน 20 ปีสามารถแก้ปัญหาได้แน่นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณอำพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่ากพฐ.ในช่วงเล่าเรียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้ ATM นะครับจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกด้วยการส่ง คำตอบนะครับผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษครับ สำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับมาถึงช่วงของกิจกรรมครับเราให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนเช่นเคยนะครับข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินนะครับเริ่มศึกษาเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติและเข้ารับการตรวจประเมินองค์กรมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 นะครับโดยได้รับรางวัล Thailand Quality Class Plus ด้าน Customer และด้าน Operation ในปี 2561 และปี 2562 นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินเริ่มศึกษาเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติและเข้ารับการตรวจประเมินองค์กรมาตั้งแต่ปี 2558 โดยได้รับรางวัล Thailand Quality Class Plus ด้าน Customer และด้าน Operation ในปี 2561 และปี 2562 นะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้รับรางวัล Thailand Quality Class Plus ด้าน Customer และ Operation ในปีพ.ศ.อะไร ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณสายหยุดสุวรรณกาสานะครับขอแสดงความยินดีนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับธนาคารออมสินได้รับรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดคือรางวัลคุณภาพแห่งชาติประจำปี 2563 นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่ให้สำหรับความเป็นเลิศในการบริหารจัดการองค์กร ทัดเทียมระดับมาตรฐานโลกจัดโดยสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับรางวัลคุณภาพแห่งชาตินี้ธนาคารออมสินได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและการยกระดับการบริหารจัดการคุณภาพนะครับโดยเริ่มทำการศึกษากฎเกณฑ์ของรางวัลคุณภาพแห่งชาติและเข้ารับการตรวจประเมินองค์กรมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 นะครับหลังจากนั้นในปี 2560 ครับธนาคารได้รับรางวัล Thailand Quality Class แล้วก็ปี 2561 และปี 2562 นะครับพัฒนาไปสู่รางวัล Thailand Quality Class Plus ด้าน Customer และด้าน Operation และก็ในปี 2563 นะครับประสบความสำเร็จได้รับรางวัลสูงสุดคือ Thailand Quality Award หรือ TQA ซึ่งถือว่าใช้เวลากว่า 6 ปีทีเดียวนะครับในการที่จะยกระดับการบริหารจัดการองค์กรจนสามารถก้าวเข้าสู่ระดับมาตรฐานโลกได้เป็นผลสำเร็จนะครับ เอาละครับช่วงนี้ช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของแพทย์เตือนให้ระมัดระวังอันตรายจากครีมกระปุกฝาแดงนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะมิ่งขวัญค่ะ
ครับ ครับครีมกระปุกฝาแดงเป็นยังไงฮะคุณหมอ
<laughs> ก็เป็นครีมที่เขามีขายกันตามตลาดนัดก็ตามออนไลน์อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เคลมว่า ทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะผิวสุขภาพดีแล้วก็
ครับ
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการไปจับตรงบริเวณที่มีการผลิตนะคะคือยังไม่อยากเรียกว่าโรงงานนะคะเป็น
อย่าเรียกเลยฮะ
<laughs> แหล่งผลิตแล้วกันค่ะลักลอบผลิตค่ะ
ลักลอบลักลอบลักลอบ ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆครีมพวกนี้นี่ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่เมื่อสักประมาณเกือบๆครึ่งเดือนที่มีข่าวเรื่องครีมฝาแดงตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเปลี่ยนเป็นครีมฝาขาวฝาเหลืองกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ
เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันก็คือค่อยๆเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็เปลี่ยนแพคเกจจิ้ง
้ ครับ
หรือวิธีการโฆษณาไปเรื่อยๆนะคะก็ จริงๆก็คือเป็นข่าวนี้ก็ดีค่ะเพราะว่าแทนที่ว่าอย่างหมอเองหมอแต่แทนที่จะต้องรักษาคนไข้เป็นคนๆเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะให้ความรู้ผ่าน
ฮะ
หนังสือได้เยอะๆนิดนึงนะคะ
โอ้แสดงว่าเยอะนะครับเนี่ยฟังคุณหมอพูดแล้วใช่ไหม
เยอะค่ะเพราะว่าอย่างสถาบันโรคผิวหนังเองเนี่ยเรามีโครงการ
เลยฮะอืม
เขาเรียกว่าอะไรอะรับตรวจสารอันตรายในเครื่องสำอางที่ต้องสงสัยนะคะอย่างเราทำมา4
ครับ ครับ
ปีแล้วค่ะ4 ปีแล้วเนี่ยแต่ละปีนี้ก็มีคนไข้ส่งมาให้บ้างเราไปล่อซื้อบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ปีหนึ่งประมาณ300 ถึง 500ตัวอย่างนะคะ
อืม
ก็พบว่าประมาณเกือบ1 ใน 4อะค่ะ
ครับ
25% เนี่ย ก็คือ4 ตลับเนี่ยเราก็จะเจอสารอันตราย1 ตลับอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะงั้นคืออัตราการที่เจอสารอันตรายเนี่ยค่อนข้างจะสูงพอสมควร
อืม ครับเขาใช้สารอะไรฮะคุณหมอฮะ
สารหลักๆจะมีอยู่4ตัวนะคะ อันที่1ก็คือจะเป็นสารประหลอด
ครับ
อันที่2ก็จะเป็นไฮโดรควิโนน ซึ่งอันนี้ก็เป็นยาแก้ฝ้าชนิดหนึ่งนะคะ อันที่3ก็จะเป็นเรื่องของกรดวิตามินเอ
ครับ
นะคะ อันที่4ก็จะเป็นสารสเตียรอยด์
สเตียรอยด์
ซึ่งใน4ตัวเนี่ย ที่ยังใช้ในทางการแพทย์อยู่ ก็จะมีเรื่องของสเตียรอยด์
ครับ
กรดวิตามินเอแล้วก็ไฮโดรควิโนน แต่ว่าต้องใช้อยู่ในความควบคุมของแพทย์ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราใช้จะค่อนข้างต่ำหนึ่ง
ครับ
อันที่สองก็คือว่าระยะเวลาในการใช้ก็จะแบบค่อนข้างสั้น มีวิธีการให้ยาถอนยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะต้องแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
มีข้อบ่งใช้จริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ
ฮะ
เพราะว่ามันจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ แต่อันที่ต้องห้ามเลยเนี่ยก็คือเป็นสารประหลอด
อืม ครับ
สารประหลอดตอนนี้เราใช้ในเชิงอุตสาหกรรมอย่างเดียว แต่ว่าในเชิงการแพทย์นี่ไม่ใช้
อืม
นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าสมมติว่าพอจะผ่านมาได้เนาะน่าจะรุ่นเราน่าจะพอไหวอยู่
ทันฮะทันอยู่
ครีมสารประหลอดเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเรียกเป็นครีมไข่มุกเคยได้ยินไหมคะ
ทาผิวขาวใช่ไหมคุณหมออ๋อ
ทาผิวขาวอะค่ะ เพราะว่า
ทาผิวแล้วขาว
ทาผิวแล้วขาวแล้วก็จะต่าง
<laughs> ทาผิวแล้วขาว
ครีมประหลอดเนี่ยค่อนข้างจะต่างกับครีมอื่นๆ ตรงที่แบบว่าอย่างกรดวิตามินเอหรือว่า
ครับ
ไฮโดรควิโนนเนี่ยนะคะ ที่เป็นยาแก้ฝ้าที่เรายังใช้อยู่บ้าง แต่ว่าต้องแพทย์เป็นคนสั่งเนี่ย
ครับ
พวกนี้มักจะเวลาทานแล้วมักจะปวดแสบปวดร้อนหรือไม่ก็ไวต่อแสงแต่ครีมประหลอดเนี่ยไม่ค่อยมีอาการ
อืม อืม อืมครับ
แต่มันอันตรายที่สุดเพราะว่าครีมประหลอดเนี่ยมันเป็นสารประหลอดนะคะเป็นสารพิษต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะดูดซึมเข้าไปแล้วก็มีปัญหาเชิงระบบ
ครับ
ทั้งเรื่องของปอดเรื่องของทางเดินอาหาร เรื่องของไตแล้วก็เรื่องของเส้นประสาทได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือห้ามใช้เด็ดขาดเลย
อ๋อ
แต่ว่าเราก็พบว่าเอ๊ะจาก20กว่าปีหรือ30กว่าปีที่แล้วที่แบบรุ่นคุณแม่เราเนี่ย
ครับ
ใช้ครีมไข่มุกมาเนี่ยนะตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วไม่มีเรียกครีมไข่มุกแล้วแต่เรามาตรวจพบเนี่ย เจอสารประหลอดค่อนข้างเยอะ คือเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืม
ซึ่งหมอก็แบบแปลกใจมาก
เหรอฮะอ๋อ
เพราะว่าแบบเอ๊ะ ทำไมกลับมาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะ มันเคยเป็นครีมที่ฮิตเมื่อ20กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ส่วนที่เหลืออีก3ตัวเนี่ยจริงๆอ่ะอย่างไฮโดรควิโนนเนี่ยเป็นยาแก้ฝ้า
อ่า
อย่างหมอเวลาสั่งคนไข้เราก็ยังสั่งเลยนะคะ ประมาณ 2-3% อะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อก็บอกยังใช้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แพทย์ผิวหนังก็ใช้อยู่เพียงแต่ว่ามันจะต้องระมัดระวังเรื่องผลข้างเคียง
อืม
แนะนำวิธีการใช้ให้ดีอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ใส่ปริมาณเปอร์เซ็นต์น้อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่เวลาเราตรวจพบเนี่ยก็จะใส่กันอย่างหมอใส่กัน
ครับ
2% ใช่ไหมก็จะใส่กัน 10% 20% อะไรประมาณนี้
2% อันนี้เกินไปฮะ
ซึ่งเวลามันเกินไปอะค่ะเพราะว่ามันจะมีการสะสมของสารนะคะแล้วก็จะมีผลข้างเคียงได้อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าก็จะทำให้ผิวแทนที่ตอนแรกเราส่วนใหญ่รักษาฝ้าหรือรอยดำอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็จะทำให้มันผิวกระดำกระด่างเพราะว่ามันจะไปฆ่าเซลล์สร้างเม็ดสี
อ๋อ ครับครับ ครับ อืม
แล้วก็มันจะมีการสะสมของสารนะคะแล้วก็จะไอสารตัวนี้มันจะทำให้มีการผิวเนี่ย เป็นตุ่มนูนๆคล้ายกับเป็นหนังคางคกอะไรประมาณนี้นะคะดำๆถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า
ครับ
caviar-like ก็คือเหมือนกับไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ
<laughs>
แปะอยู่ที่หน้าเป็นโรค ochronosis อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฮโดรควิโนนซึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ยังพบอยู่ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน
อืม
นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบบ ค่อนข้างมาเยอะเมื่อก่อนเราตรวจไม่ค่อยเจอก็คือสารสเตียรอยด์ซึ่งจริงๆเราก็ใช้กันนะยาแก้อักเสบผิวหนังอะไรเงี้ยก็คือมีสเตียรอยด์ทั้งนั้นนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาจะใช้สารที่มันเป็นสเตียรอยด์ที่มีความเข้มข้นสูง ความข้นสูงแล้วก็ความแรงสูงนะคะเพราะสเตียรอยด์มันจะมีอย่างสมมติว่าแบ่งคร่าวๆมันจะเป็นแบบความแรง ต่ำกลางสูงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะใช้แบบเท่าที่จำเป็นน่ะแต่นี่คือใส่ตัวสูงมาเลย แล้วก็ใช้เวลานานแล้วก็ใช้ตรงเนื้อตรงหน้าตรงผิวอ่อนๆอะไรเงี้ยซึ่งมันจะมีผลข้างเคียงเยอะมากเยอะมากจริงๆอย่างสเตียรอยด์เนี่ยที่พบบ่อยเนี่ย
อืม
หนึ่งก็คือผิวจะบางลง
ครับ
ผิวก็จะบางลงนะคะแล้วก็ชั้นไขมันก็จะหายไปแล้วก็จะมีเส้นเลือดฝอย เพิ่มมากขึ้นเราจะเห็นเป็นสีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ
มีแตกลายงาเหมือนกับเวลาผู้หญิงเรา
เวลา
ท้องแล้วมีแตกลายงาหรือว่าคนท้องเวลาคนอ้วนแล้วแตกอะไรเงี้ย
คลอดใช่ไหมฮะ ครับครับ
ซึ่งพวกเนี้ย เขาเรียกอะไรผลข้างเคียงบางอย่างเนี่ยมันน่ากลัวเพราะว่ามัน irreversible คือหมายถึงว่า
อืม
เราไม่สามารถที่จะรักษาให้มันกลับมาเป็นปกติได้
ครับ
เหมือนเดิม 100% นะคะยกตัวอย่างที่หมอพูดไปตะกี้อย่างเช่นเรื่องผิวแตกลายงาเนี่ยนะ
อ่าครับ
หมอผิวหนังเราก็พยายามคิดเนาะหมายถึงว่าหาเลเซอร์นู่นเลเซอร์เครื่องไม้เครื่องมือนี้มาช่วยอะไรประมาณนี้นะเพื่อแก้ปัญหา
ได้ไหมฮะ
มันผลไม่ได้เป็นที่ประทับใจก็คือหมายถึงว่าตอนนี้ถามว่าหมอผิวหนังเวลามาหาหมอผิวหนังบอกไหนหมอมีอะไรที่ชัวร์ไหมว่ารักษาผิวแตกลายงาได้เนี่ย ไม่มีอะค่ะไม่มีอะไรที่มันได้ผลเลยแล้วก็
ไม่มีอืม
รับประกันได้เลยหรือว่าถ้าเป็นแบบผิวบางลงแล้วเนี่ย อันนี้ก็ยากในการที่จะกระตุ้นให้มันแบบผิวมันเต็มเหมือนเดิมอะค่ะเพราะมันจะฝ่อเป็นตรงชั้นไขมันไปเลย
ครับ อ๋อ
ถ้าเราจะแก้ไขก็ต้องใช้พวกสารเติมเต็มฟิลเลอร์อะไรเงี้ยซึ่งมันแก้ไม่ไหวอะค่ะเพราะว่าเวลามันบุ๋มลงไปแล้วมันบุ๋มบนพื้นที่ค่อนข้างกว้างไม่เหมือนกับว่าเราบุ๋มจากริ้วรอยหรือว่าเราบุ๋มจากแผลอีสุกอีใสซึ่งมันมีไม่กี่จุดอะไรประมาณนี้อันนี้มันจะบุ๋มค่อนข้างกว้าง
อืม
2-3 เซนอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งก็
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ค่ะ มันก็เลยแบบว่าเราถึงต้องแบบว่าใช้ด้วยความระมัดระวัง
โอ
ไม่ให้เกิดผ้ลข้างเคียงเวลาแพทย์ใช้อะไรประมาณนี้
ครับครับแหมฟังดูแล้วก็แต่ละตัวแต่ละตัวนี่มันก็เป็นพิษเป็นภัยทั้งนั้นแล้วทำไมคนถึงยังอุตส่าห์จะหาซื้อกันอีกครับคุณหมอฮะ
ค่ะ จริงๆหมอว่าอันนี้มันมาจากต้นเหตุตรงที่ mindset หรือว่า
Mindset อืม
mindset คือหมายถึงว่าที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
คิดไปเองฮะ
ที่ไม่ใช่ที่แบบ ความนิยมหรือความเชื่อที่ว่าผิวจะสวยก็ต้องขาวอะไรประมาณนี้
โอ้ครับ
ซึ่งอันนี้มันผิดมากเลยถ้าในทางผิวหนังเราก็บอกว่าผิวทุกสีสวยได้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องขาวนะคะขอเป็นว่าผิวที่มีสุขภาพดีผ่องใส ไม่มีริ้วรอยไม่มีแห้งอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าความนิยมคือมันก็เริ่มแบบ
ครับ
ต้องขาวอะไรถึงจะสวยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแต่ขาวแล้วสุขภาพไม่ดีผิวบางลงมีเส้นเลือดฝอยไวต่อแสงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาขึ้นมาได้
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นให้เลือกความอิ่มของผิวจะดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่เขาเรียกผิวที่มันผุดผ่องผ่องใสอะค่ะ
ผุดพอง มันจะดู
ไม่จำเป็นต้องแบบขาวอะผิวคนไทยที่เป็นผิวเหลืองเนี่ยก็ได้ผิวคนไทยที่มีเชื้อสายจีนที่แบบขาวผสมเหลืองก็สวยได้
อ๋อ ก็ได้อืม
ผิวคนไทยที่แบบสมมติเป็นคนทางใต้หมอเป็นคนทางใต้เนี่ยผิวจะคล้ำหน่อยนึง
ครับก็สวยนะฮะ
มันก็จะผ่องได้อะมันก็ผ่องได้สวยได้ทุกสีค่ะสวยได้ทุกสีไม่จำเป็นต้องเป็นผิวขาวขอให้เป็นผิวสุขภาพดีที่ไม่แห้งแล้วก็มีความชุ่มชื้นเพียงพอไม่มีริ้วรอยเยอะอะไรประมาณนี้
อืม อืม ครับ
นะคะ
หมายถ้าเป็นภูมิใจอย่างนั้นที่ตัวเองเกิดอย่างนั้นได้ก็จบไปเลยเลยครับครีมกระปุกฝาแดงอะไรก็ไม่ต้องใช้เลยสรุป
ใช่ใช่แต่ว่าความเชื่อเรื่องความชอบเรื่องผิวขาวนี่มันก็
ใช่ไหมฮะ อันนี้แหละปัญหาอืม
พอสมควรต้องช่วยกัน ให้ความรู้แล้วก็ช่วยกันแบบว่าสื่อสารนะคะว่าผิวทุกสีสวยได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อืมครับแต่อ่ะในเมื่อมีคนก็พยายามที่จะซื้อหามาเนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำไหมฮะว่าถ้าจะซื้อจริงๆมันจะต้องมีหลักอะไรหรือเปล่าหรือไม่ควรเลยหรือยังไงฮะคุณหมอฮะ
คือจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ว่า อันที่หนึ่งเราต้องเปลี่ยน mindset เนาะผิวทุกสีสวยได้แล้วก็
ครับ ครับ
ขอให้มีผิวสุขภาพดีการที่สองเนี่ยหมอรับประกันได้เลยในฐานะแพทย์ผิวหนังนะคะแล้วทำงานมา20กว่าปีเนี่ย ไม่มีครีมอันไหนที่มันปลอดภัยแล้วก็ทำให้ผิวคนเราขาวขึ้นได้ภายใน3วัน7วัน
ครับ
ไม่มีอ่ะหมอรับประกันเลยถ้ามีเนี่ยหมอจะไปใช้คนแรกนะคะเพราะงั้นไอ้สิ่งที่รับประกันบอกว่า3วัน7วันแล้วมันขาวขึ้นเนี่ยต้องหนึ่งเอ้ยมันเป็นการค้นพบใหม่หรือเปล่าหรือที่สองถ้าไม่ใช่ไม่มีข่าวอะไรเลยนะ
อืม อืม
รับประกันว่าก็ใส่สารอันตรายแล้วก็ในปริมาณที่มากกว่าปกติ
ครับ
แล้วทำให้ผลข้างเคียงถาวรที่มันเกิดขึ้นมาได้เพราะงั้นก็คืออย่าไปใช้เลยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนหมอจะแนะนำบอกว่าเนาะ
ครับ
ไปดูที่มันตลับดูดีๆมีอย.อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ปลอมกันไม่ตั้งฉลากอย.
อ่าไม่ได้อยใช่
อะไรประมาณเนี้ย ก็คือมันไม่สามารถจะใช้ตรงนั้นเป็นตัวช่วยอะไรได้มากแล้วนะคะแล้วสุดท้ายก็คือเราต้องรู้เท่าทันต้องเข้าใจดูข่าวแล้วก็ตามสื่ออะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ อืม ฮะ อืมครับ
ก็
จะดีกว่า
ถึ
ดีที่สุดแล้ว
งจะดีกว่าถึงจะดีที่สุดแล้ว
อืม ครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านเกิด
ค่ะ
หลงไหลได้ปลื้มมาแล้วก็ใช้ไปแล้วเนี่ยคุณหมอครับมันจะถึงระดับไหนถึงควรจะไปพบแพทย์ฮะหมายผมถามเผื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ก็ ถ้ามัน จริงๆเอาตั้งแต่เริ่มเลยนะถ้าสมมติว่าสงสัยเนี่ยนะคะโครงการเฝ้าระวังสารอันตราย
อ่าครับครับ
ในเครื่องสำอางเราก็ยังเปิดอยู่นะคะส่งมาให้หมอตรวจได้เลยค่ะที่สถาบันโรคผิวหนังจ่าหน้าซองสถาบันโรคผิวหนังถนนราชวิถี
ครับ อ๋อ
เขียนกทมเนี่ยไปรษณีย์ก็ส่งถึงค่ะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าจะไปค้นรายละเอียด10400รหัสไปรษณีย์เนี่ยได้ถ้าไม่แน่ใจเนี่ยส่งมาให้เราตรวจได้ตรวจฟรีด้วยนะคะ
อืม ครับ
พอเป็นการเฝ้าระวังแล้วเราก็จะตอบกลับไปว่าโอเค พบสารอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เป็นเชิงวิชาการนะหน่วยงานของหมอเป็นเชิงวิชาการเพราะงั้นเราจะไม่ได้แบบเอาอันนี้ไปจับคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่ถือกฎหมายจริงๆคืออย.
อ่า ครับ อ่าครับ อยใช่
ซึ่งตรงนั้นก็จะไปจับอะไรเงี้ยนะคะ
อืมซึ่ง
อันนี้อันที่หนึ่ง
ฮะ
นะถ้าตัวไม่ชัวร์ก็ส่งมาให้ดูการที่สองก็คือว่า เราจะดูว่าเราจะขาวได้ขนาดไหนสมมติยังไงก็ต้องขอขาวแล้วกัน
ครับ
ลองสังเกตตรงผิวของเราอะค่ะตรงท้องแขนด้านในหรือว่าตรงบริเวณท้องที่มันไม่ค่อยได้โดนแสงแดดโดนอะไรเงี้ย อันเนี้ย เราจะขาวได้ที่สุดก็ประมาณนี้หรือมากกว่านี้นิดหน่อย นั่นคือผิวโดยธรรมชาติของเราที่ไม่ค่อยได้โดนสิ่งแวดล้อมมาทำให้มันเสียสภาพไป
ครับ
นะคะแต่อันที่สามเนี่ย ผิวเนี่ยวงจรของเซลล์ผิวเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย วงจรเนี่ยจะอยู่การผลัดของเซลล์ผิวจะอยู่ประมาณ 27-28 วันคือประมาณ
อืม
4 สัปดาห์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราใช้สารบางอย่างที่ไปเร่งกระบวนการมากกว่าวงจรของเซลล์ผิวปกติเนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากมันเป็นเรื่องของการชั่วคราวอะค่ะ
อืม ครับ
เพราะงั้นจริงๆเวลาหมอจะบอกว่าถ้าใครอยากขาวขึ้นเนาะ ก็เนี่ยนะพยายามหลบเลี่ยงแสงแดดอาจจะทาครีมกันแดด เนี่ยแล้วไม่เร็วนะ ไม่ใช่3 วัน 7 วัน
ฮะ
คืออย่างน้อยต้องไซเคิลหนึ่งของเซลล์ผิวที่มันจะมีการผลัด
อ๋อ
เซลล์ผิวอะค่ะก็คือประมาณ4 สัปดาห์
4 สัปดาห์ก็อาทิตย์เดือนหนึ่งอะนะ
เราถึงจะเริ่มเห็น
อืม
ประมาณเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เพราะงั้นก็คือหมายถึงว่าอย่าใจร้อนแล้วก็อย่าผลีผลาม ที่น่ากลัวตอนนี้รู้อะไรทราบไหมคะว่ามันคืออะไรคือว่า
อะไรฮะ อะไรครับ
คนที่ใช้เนี่ยคือทราบนะ
รู้รู้
เรามีการสำรวจว่านี่มันครีมอันตรายอ่ะเพียงแต่ว่า
ครับ
ก็อยากจะขาวเร็วๆอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อมันขาวเร็ว
แล้วหวังว่าฉันจะเป็นผู้โชคดีที่ไม่เกิดผลข้างเคียงอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งอัตราอย่างที่หมอเรียนอ่ะหนึ่งอัตราที่เจอสารอันตรายนี้
อือหือ
25% ที่เราตรวจมา4 ปีนะคะเปอร์เซ็นต์ไม่ลดลงเลย4
ครับ
กระปุกนี่เจอ1 กระปุกอะอย่างน้อยการที่สองอัตราการเกิดผลข้างเคียงเนี่ยค่อนข้างสูงสำหรับ4 ตัวที่เจอในเครื่องสำอางอันตรายเหล่านี้เพราะงั้นหมายคิดว่าเราจะเป็นคนโชคดี
ครับ
เปอร์เซ็นต์สูงนะคะ
อืม
25% เนี่ย สูงมากนะคะที่จะเกิดผลเคียงแล้วก็จะมีสารอันตรายเกิดขึ้น
ครับ
นะคะ
ไม่ควรนะฮะฟังดูแล้ว
ไม่ควรเลยค่ะ
อย่าเสี่ยงดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดจริงๆคุณหมอจะผิวคนเราเนี่ยจะเป็นยิ่งอยู่ในเมืองไทยเนี่ยจำเป็นไหมครับว่าอาจจะต้องโดนแดดบ้างอะไรบ้างประมาณนี้
จำเป็นค่ะเพราะว่า
จำเป็นนะฮะ
ผิวเนี่ยหนึ่งเป็นปราการด่านที่สำคัญที่สุดของร่างกายนะคะอันที่สองก็คือว่าผิวเป็นตัวที่สังเคราะห์วิตามินดี
ครับ ครับ
เราต้องโดนแสงบ้างนะคะตอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแดดอ่อนๆตอนเช้าก่อน 8:30 9:00 นเนี่ย
อ๋อ ครับ
เราต้องโดนแสงเพื่อจะได้รับเอา แสงแล้วก็มาเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนสารตั้งต้นอะไรในร่างกายให้กลายเป็นวิตามินดีซึ่งมันจำเป็นสำหรับกระดูกและข้อของเราอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ อื มครับโดน
เพราะงั้น แล้วก็จริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเม็ดสีเราเนี่ยเม็ดสีที่เราบอกว่ามีเยอะเกินไปแล้วมันดำอะไรประมาณนี้แต่จริงๆนั่นคือ
ครับ
เกราะคุ้มภัยธรรมชาติของเราเลย
ครับ
เพราะว่าประเทศเราอยู่ในประเทศเขตร้อนใช่ไหมแสงค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ อืม
ถ้าเราไม่มีเม็ดสีคอยกันเนี่ยนะเวลาแสงลงมาปุ๊บมันก็จะทำลายเซลล์ผิวของเราอะค่ะ
โอ้โห ครับ
แล้วก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังมากขึ้น
อืม
นะคะเพราะงั้นจริงๆแล้วเม็ดสีนี่เป็นเรื่องที่ ความจำเป็นทางธรรมชาติของเราอะค่ะที่เราต้องมีเม็ดสีเพื่อกันอันตรายจากแสงที่มีค่อนข้างเยอะในภูมิภาคประเทศแถวนี้ค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นมีแล้วโดนแดดบ้างไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาเสื้อคลุมทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้มันก็ไม่ควรใช่ไหมฮะ
ไม่ ไม่ค่ะไม่
มากไปมากไปโดนแดดเบาๆหน่อยตอนเย็นได้ไหมคุณหมอตอนเย็น
ต้อง ได้ค่ะแดดอ่อนๆตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นไม่ใช่แดดแรงๆตอนกลางวันนะคะ
แดดอ่อนๆตอนเย็น ครับ
คือเราต้องโดนแดดบ้างการที่สองเวลาเราจะต้องโดนแดดแรงๆเนี่ยเราก็ใช้ตั้งแต่แบบใส่เสื้อผ้าหรือใส่หมวกใส่
ครับ
กางร่มทาครีมกันแดดอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะอย่างที่หมอบอก
ครับ
cell cycle ของผิวหนังมันประมาณ4 สัปดาห์นะ อย่าไปทำอะไรที่มันรวดเร็วอะไรเกินไปขนาดนั้น
เดี๋ยวมาเองใจเย็นใจเย็นนะครับ
นะคะ ใช
ครับเอาละส่วนคนที่มีอาการอยู่ตอนนี้ใช้ไปแล้วเนี่ยแล้วก็เห็นท่าไม่ดีที่ควรจะไปพบแพทย์เลยไหมฮะคุณหมอฮะ
่ ค่ะ ค่ะควรค่ะเพราะว่ามันจะมีถึงแม้บอกหมอบอกว่ามันจะมี ผลข้างเคียงหลายอย่างที่มัน
ครับ
irreversible คือกลับไม่ได้แต่มันก็จะมีผลข้างเคียงหลายอย่างที่เรารักษาได้นะคะที่พอหยุดยาแล้วสักแป๊บหนึ่งมันก็จะดีขึ้นยกตัวอย่างเช่น ความที่เราไวต่อแสงเนี่ย
ครับ
มันก็ถ้าหยุดก็ดีขึ้นหรือว่าเคยเห็นไหมคะบางคนที่ทาครีมที่เราเห็นเนี่ยแล้วก็เหมือนกับอะไรอ่ะ เหมือนหน้าทาบลัชออนอยู่ตลอดเวลาหน้าแดงอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณอันนี้ยังพอจะแก้กลับมาได้ค่ะแต่ถ้าถือว่าดำแบบที่หมอบอกว่าเหมือนกับหนังคางคกหรือเหมือนไข่ปลาคาเวียร์แล้วเนี่ยนะอันนั้นต้องเลเซอร์เลยแล้วเลเซอร์ส่วนใหญ่เวลาทำแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ผลก็คือจะไม่ได้ออกมาสวยกลับมาปิ้งเหมือนเดิม 100%
อืมครับ
จะมีร่องรอยของแผลอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้
อืม
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็
เพราะงั้นถ้าสงสัยอะไรก็มาแล้ว
ได้ครับคุณหมอเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐนะครับผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์นะครับใครที่ใช้อยู่ก็หันไปมองนิดนึงว่าใช่ไม่ใช่ยังไงนะครับปรึกษาคุณหมอได้เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงเล่าเรียงครับวันนี้ เรื่องของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับจะเร่งแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้ได้โดยมั่นใจว่าภายใน 20 ปีนี้น่าจะสำเร็จลุล่วงไปนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณอำพร พิณสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่ากพฐ.ในช่วงเล่าเรียงนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้รับรางวัล Thailand Quality Class Plus นะครับด้าน Customer และด้าน Operation ในปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ